คุณไปดูเลย คุณจดแบบไหน ถ้าคุณจดเป็นหจก.ห้างหุ้นส่วนจำกัด แล้วมีหุ้นส่วนผู้จัดการเกิน1คน ไปแก้ซะ ให้เหลือ1คนก็พอที่รับผิดไม่จำกัด
ช่วงคลีนิคการเงินแก้ครบจบปัญหาเรื่องเงิน
อันที่2ความรับผิดหสม.ที่ไม่จดทะเบียนกับหสม.ที่จดทะเบียนหุ้นส่วนทุกคนรับผิดไม่จำกัดความรับผิดอันนี้เป็นคีย์ทุกคนร่วมรับผิดด้วยกันไม่จำกัดแต่เป็นเปอร์เซ็นต์ของหุ้นที่ถือเช่นถือไว้ 10% มีค่าใช้จ่าย100,000คุณก็ร่วมกันรับ 10,000 บาทเราไม่ทำดีกว่าคุณก็เลือกค่ะถ้าสิ่งที่คุณร่วมรับรายได้นั้นน่ะมันไม่ได้มีความเสี่ยงขนาดนั้นมันไม่น่าจะเกิดความเสี่ยงขนาดนั้นมันก็ดูโอเคแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณไปร่วมในรายได้บางอย่างที่มันดูมีความเสี่ยงและกลายเป็นคุณรับผิดไม่จำกัดตามเปอร์เซ็นต์ที่คุณถืออันนี้คุณต้องระวังขอสรุปอีกอันหนึ่งแล้วกันว่าหจก.เป็นนิติบุคคลไม่เหมือนหสม.เบอร์1กับเบอร์2นะความรับผิดหุ้นส่วนผู้จัดการรับผิดไม่จำกัดหุ้นส่วนอื่นรับผิดแค่เปอร์เซ็นต์ที่ถือค่ะคุณเห็นความแตกต่างนะไม่เหมือนกันนะตรงนี้ที่คนพลาดบางหจก.นะมีหุ้นส่วนผู้จัดการมากกว่า1คนทำไปทำไมคุณกลายเป็นรับผิด2คน3คนไม่จำกัดคนเป็นเจ้าหนี้อย่าชอบโอ้โหถ้าเกิดความเสียหายขึ้นมานะมีเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการ3คนฉันเรียกได้หมดไม่จำกัด3คนถ้าคุณฟังถึงตรงนี้คุณไปดูเลยคุณจดแบบไหนถ้าคุณจดเป็นหจก.ห้างหุ้นส่วนจำกัดแล้วมีหุ้นส่วนผู้จัดการเกิน1คนไปแก้ซะให้เหลือ1คนก็พอที่รับผิดไม่จำกัดเข้าใจไหมคุณไม่ต้องไปร่วมกันรับผิดไม่จำกัดขนาดนั้นคุณให้แค่เหลือแค่คนเดียวก็พอแต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นคุณเปลี่ยนไปเป็นบริษัทดีกว่าเพราะบริษัทจำกัดรับผิดจำกัดแค่ทุนจดทะเบียนค่ะถ้าครูเป็นเจ้าหนี้ครูชอบนะหจก.รับผิดไม่จำกัดครูชอบนะครูไม่ชอบบริษัทนะเพราะว่าบริษัทอะรับผิดจำกัดถ้าครูเป็นเจ้าหนี้แต่ถ้าครูเป็นลูกค้าครูชอบบริษัทมากกว่าหมวดที่3ความน่าเชื่อถือของ3ตัวนี้หจก.ก็จะน่าเชื่อถือมากที่สุดเพราะว่าเป็นในรูปแบบของนิติบุคคลหสม.ที่จดทะเบียนก็จะน่าเชื่อถืออันดับ2เพราะอย่างน้อยฉันก็ตั้งใจไปจดอะจับกลุ่มกันไปจดมีชื่อหสม.เรียบร้อยอันดับ3ก็คือหสม.ที่ไม่จดทะเบียนอันนี้ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำทุกคนสามารถใช้ชื่อตัวเองเป็นหสม.ได้เลยเพราะว่าไม่จดทะเบียน
ไม่อยากพลาดความรู้และสาระดีๆ กดติดตามเพจไว้นะคะ การเงินยุคใหม่ by ครูพิชชา กดไลค์ กดแชร์ กด save หากมีคำถาม คอมเมนต์ไว้นะคะ หากต้องการสอบถามเพิ่มเติมทักไปที่ LINE @ครูพิชชา @kru.pitcha.